พริกทอดจ้าพริกทอด อร่อยจ้ะกรอบเผ็ดนิดๆแล้วก็ มันจ้ะ มัน เม็ดงาจ้ะเม็ดงาเห็นไหม สีไม่ค่อยสวยจ้าเป็นเพราะว่าพริกจ้ะพริกหายากอยู่เยอรมัน <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่มาติดตามแล้วก็ชม มี ยอด ผู้ติดตามเพิ่มทุกวันเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำพริกทอดกันจ้ะ พริกซื้อมาจากร้านเอเชียจ้ะไม่ค่อยสวยจ้ะนี่ <laughs> ไม่ค่อยสวยแต่ว่าทอดจะอร่อยไหมเดี๋ยวมันมาดูกันเนาะจ้ะเนาะ เอาเม็ดออกเอาไส้ออกจ้ะนี่ ถ้าจะทำ นิดหน่อยก็ลดพริกลงจ้ะแล้วก็ ลดสูตรลงจ้ะเดี๋ยวจะเขียนให้ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะฉันเคยทำแล้วครั้งหนึ่งอร่อยจ้ะแต่ว่าไม่มีคนช่วยกินเนาะถ้าจะทำกินคนเดียวก็คือทำสัก50 กรัมก็พอจ้ะ จ้ะนี่ฉันทำหลายหน่อยเนาะ150 กรัม เดี๋ยวจะ เขียนไปให้ใต้คลิปจ้ะว่าใช่อะไรมั่งจ้ะเนาะก็มีพริกจ้ะพริกเอาเม็ดเอาไส้ออก แล้วก็มี แป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งข้าวโพด งาขาวผงปรุงรสเกลือจ้ะ เดี๋ยวเราไปต้มพริกกันเลยจ้ะ พริกมาต้มเลยจ้ะ ใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือสัก2 ช้อนเนาะ จ้ะ ต้มไป15 นาทีจ้ะ ต้มสัก15 นาทีจ้ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจ้ะเพราะว่า มันลอยขึ้นมาเนาะ เอาให้มันจมลงไปในน้ำจ้ะ ต้ม15 นาทีแล้วเราก็มา ล้างจ้ะดูสีน้ำจ้ะดูสีน้ำ น่าจะเผ็ดมาก จ้ะ ล้างพริกจ้ะ รอบที่สองจ้า ต้มไปอีก15 นาที รอบที่สองจ้ะนี่ น้ำไม่ค่อยแดงแล้วเนาะ น้ำแรกโอ้โหแดงมากเลย ก็ยังแดงอยู่เนาะ เดี๋ยวเอาไป ล้างอีกรอบจ้ะ แล้วก็เอามาทอด ล้างจ้ะ สักหน่อยจ้ะ โอเคเอาไป ชุบแป้งเลยจ้ะ ผสมแป้งสำหรับทอดจ้ะ แป้งข้าวโพด แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงปรุงรส เกลือ งาขาว งาขาวใส่80 กรัมจ้ะ ในถุงมันมี100 กรัม คนให้เข้ากันจ้ะ เอามาคลุกกับ แป้งทอดกรอบแล้วเลยจ้ะ โอ้ทำเยอะเกิน ต้องแบ่งครึ่งจ้ะ ทำนิดเดียววันนี้ทำหลายก็เลย เลอะสักหน่อย นี่จ้ะ เอาไปทอดเลยจ้ะ ตั้งน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริก ทอดพริกลงไปทอดจ้ะ ติดกัน จะทอดไปจนกว่าจะเหลือง แป้งเหลืองสวยจ้ะ กรอบจ้ะ ทอดไป ตักมาชิมได้จ้ะว่ากรอบหรือยังถ้าดู สีไม่ เหลืองเนาะ เพราะว่า <laughs> ไฟดูไฟบ้านฉัน ตักมาชิมได้จ้ะว่ากรอบหรือยัง สีพริกไม่สวยเพราะว่า พริกต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ โอ้เยอะไปไหม ใส่เยอะๆเมื่อกี้มันหน่อยไปเนาะ โอ้ย งาไม่ติดพริกเลย อ้าวทอดไป ขนาดเอาน้ำออกนิดเดียวนะนี่ไอ้ งาไม่ติดเลยเนาะ งากับแป้ง พริกเลย ทอดสีไม่สวย ลูกซื้อให้ไอ้ละจากร้านเอเชียจ้ะสีมันไม่สวย มันไม่มีขายจ้ะมันหาซื้อยากเนาะ ก็เลยได้แบบนี้มาก็ไม่สวยจ้ะแต่ก็อร่อยอยู่จ้ะ ชิมแล้ว เอามันพักไว้ สะเด็ดน้ำมันจ้ะ เดี๋ยวชิมให้ดูชิ้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ สีไม่แดงเลยจ้ะ ต้มสองน้ำ เผ็ดนิดๆ มันงาจ้ะ อร่อยกรอบ ถ้าเราทำกินเองเราชอบเผ็ดเราก็ต้มน้ำเดียวก็พอเนาะแล้วก็ล้าง แต่นี่ทำเพื่อฝรั่งกินด้วย เขาจะเผ็ดจ้ะ อร่อยจ้ะ กรอบมัน ลองทำดูจะไม่ยาก แต่ไม่ต้องทำมากเหมือนฉันดอกเห็นไหม ทำแต่ฉันก็ <laughs> ใส่ถ้วยเดียวมันก็เต็มโพด ต้องแบ่งขยำสองถ้วยเนาะจ้ะเนาะเนี่ย อร่อยจ้ะ ทำสัก50 กรัมหรือว่า100 กรัมก็พอเนาะ ฉันทำตั้ง150 กรัมจ้ะ ลองทำดูจะไม่ยาก แต่ก็หลายขั้นตอนหน่อย แล้วก็ตอนที่เอาเม็ดพริกออกก็ยากหน่อยเนาะตอนนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าเอาเม็ดออกแล้วก็สบายจ้ะแค่ต้มแล้วก็ เอาสะเด็ดน้ำแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ลองทำดูจ้ะ ชอบก็กดชอบแล้วก็กดติดตามให้ด้วยจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า